สวัสดีจ้า พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาไปรับของฟรีนะคะ รับไม่ยากนะคะ รับง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีรับกันเลยนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
map ที่เราพูดถึงนะคะก็คือ map นี้นั่นเองนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย แค่เข้ามาใน map นี้นะคะ เราก็จะได้รับของฟรีกันเลยนะคะ map นี้นะคะยังสามารถทำ item ได้อีกนะคะ ก็คือเราจะต้องมี item ในนี้ให้หมดก่อน ซึ่งพี่อะยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ย พี่ทำแค่อะไรอะแค่นี้นะคะ แล้วก็อะไรอะหมวกอันนี้นะคะ คือยังไม่ทำ <laughs> คือยังไม่ได้ทำแทบทั้งหมดนะคะ พอมายืนตรงนี้มันจะได้แว่นเมตานะที่เป็นสีเงิน ดูมานานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ทำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูในตัวกันนะคะ ว่าของที่เราได้คืออะไรนะ ของที่เราได้รับนะคะก็คือสมุดนะคะ แล้วก็จริงๆมีเสื้อด้วยนะ เมื่อกี้พอเข้าปุ๊บพี่ก็ได้อันนี้ด้วย <laughs> ได้คอนเทนต์นี้เลยนะ ก็คือจะให้มาทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนลบเพราะอะไรนะคะ จริงๆมันจะได้เสื้อแล้วก็สมุดอันนี้นะคะ อันนี้ก็เหลือแค่สมุดเนาะ นี่สมุดก็จะเป็นเล่มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะ และนี่นะคะก็คือของที่เราได้เมื่อกี้นะคะ เป็นสมุดนะคะ นี่มันอยู่บนหัวเรานะ เป็นแบบนี้เลย คิ้วมากนะบอกเลยน่ารักมากนะ ไม่ใช่คิ้วพี่นะ มันหมายถึงแบบมันน่ารักนะคะทุกคน ก็ใครยังไม่ได้รับนะคะ ก็มารับนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะ พี่จะไปทำไอเทมที่เหลืออยู่ให้หมดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาหมดเขตทำได้เมื่อไหร่ด้วย อย่าลืมกดไลค์กันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า